One News ตรงไปตรงมา คุณผู้ชมคะมีประเด็นใหม่ที่ร้อนขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
ครับ
ร้อนขึ้นมานะคะ ก็เกี่ยวเรื่องกับเรื่องของรัฐธรรมนูญ
อืม
ครับ
แล้วก็โรดแมปประชาธิปไตยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
มันร้อนขนาดไหนคะ
ก็ร้อนขนาดที่ทำให้วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูตามรถแมพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะคสช.และนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ยืนยันตลอดว่าปี 60 ต้องมีการเลือกตั้ง
อืม
คำว่ามีการเลือกตั้งสสในนิยามความหมายของเราที่เราเข้าใจก็คือ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนผ่านไปสู่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
มาจากการเลือกตั้งก็เป็นรัฐบาลพลเรือน
ครับมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ว่ากันไปแ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต่ตอนนี้เนี่ยมีข้อเสนอจากครม.ชุดปัจจุบันมายังกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่าในช่วงการเปลี่ยนผ่านเอาประชาธิปไตยสักครึ่งใบก่อนไหม
ครับ
อืมร้อนแล้วค่ะ
เป็นยังไงตรงนี้ต้องมาติดตาม
เริ่มร้อนแล้วค่ะ
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญร่างแรกนะครับในขณะนี้อยู่ในช่วงที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานกำลังปรับแก้อยู่นะครับร่างฉบับสมบูรณ์ต้องส่งให้ครม.ภายใน
ค่ะ
29 มีนาคมเพื่อให้ครม.ส่งไปให้กกต.ทำประชามติสอบถามความเห็นจากประชาชนว่าเห็นชอบหรือไม่อย่างไรตอนนี้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ปรับแก้ไปแล้วประมาณ 60 มาตรา จากทั้งหมด 200 กว่าเกือบ 300 มาตรานะครับ อย่างไรก็ตามข้อเสนอในการขอปรับแก้รัฐธรรมนูญร่างแรกจากทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่ส่งเข้ามาเนี่ยที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากณขณะนี้ก็คือข้อเสนอที่มาจากคณะรัฐมนตรี ลงนามมาโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีเพราะว่าส่งมาให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญในช่วงที่พลเอกประยุทธ์ตอนนั้นไปประชุมอยู่ที่สหรัฐไปประชุมกับผู้นำอาเซียนกับผู้นำสหรัฐ
ค่ะ
นะฮะครม.ที่ส่งไปทั้งหมด 16 ข้อนะครับ16 ข้อผมไล่เรียงดูแล้วเนี่ยข้อต่างๆใน 15 ข้อ หลายข้อผมเชื่อว่าทุกคนเห็นด้วย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของ คดีทุจริตของนักการเมืองถ้าไปขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ควรแก้ให้เป็นระบบ2ศาล ตอนนี้คือศาลเดียวจบเลย
อืม ค่ะ
นะครับอายุของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญควรแก้จากไม่เกิน 75 ปีกลับไปใช้เหมือนรัฐธรรมนูญเดิมก็คือไม่เกิน 70 ปี
ค่ะ
การปฏิรูปแยกมาให้ชัดว่าจะเอาเรื่องไหนอะไรยังไงบ้างให้ใครมีอำนาจหน้าที่ บทเฉพาะการเกี่ยวกับการกำหนดการเลือกตั้งสส ขอให้สอดคล้องตามโรดแมปของคสช.ก็ดูไม่มีอะไรน่าติดใจสงสัย แต่ว่าข้อ 16 ข้อสุดท้าย ตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าข้อ 16 ที่ส่งมาให้กับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมครับ ระบุว่าแบบนี้ครับ ครม.มองว่ายังมีการวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญจำนวนมากยังมีความไม่ไว้วางใจและไม่แน่ใจในระบบตัวบุคคลที่จะเข้าสู่ระบบอาจทำให้บ้านเมืองเกิดความโกลาหลขัดแย้งและไม่สงบเรียบร้อยและเข้าสู่ภาวะล้มเหลวดังเช่นก่อนพฤษภาคม 2557 ย้อนกลับมาเกิดขึ้นอีกภายหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ อย่างเช่นปัญหาการเลือกตั้งปัญหาจัดตั้งรัฐบาลปัญหาความมั่นคง ตรงนี้ครม.จึงเห็นว่า กรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้ควรไปบัญญัติเนื้อหาของการบังคับใช้รัฐธรรมนูญเป็น2ช่วง
อืม
1ก็คือช่วงเฉพาะกิจหรือเฉพาะการในระยะแรก
ค่ะ
หลังจากรัฐธรรมนูญประกาศบังคับใช้อย่างเต็มที่แล้ว
ค่ะ
ยังให้มีกลไกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดูแลรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไปก่อน บอกว่าระยะหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บอกว่ายาวนานเท่าไหร่
อืม ค่ะ อ๋อ
หลังจากนั้นระยะต่อไปค่อยปล่อยให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยตามหลักสากล
อ่ะเห็นชัดๆอย่างนี้ก็คือเหมือนว่าระยะแรกให้คงอำนาจหัวหน้าคสช
ครับ ครับ
ทั้งๆที่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็คือที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันจะเป็นรัฐธรรมนูญครึ่งใบหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ก็คือตอนนี้เนี่ยพอมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถ้าผ่านประชามตินะฮะ
ค่ะ
แล้วมีการเลือกตั้งในช่วงเวลานี้ หัวหน้าคสช.ยังมีอำนาจอยู่
อืม
นะครับ แต่พอมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว เดิมเนี่ยก็คือก็ปล่อยให้เป็นรัฐบาลชุดใหม่
ก็จัดการเลือกตั้ง
กับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ว่ากันไป
ค่ะค่ะ
แต่ว่าที่ครม.เสนอแนะมาก็คืออยากให้มีการเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ยังมีองค์กรที่จะกำกับดูแลดูเหตุการณ์ไประยะหนึ่งก่อนจนมั่นใจว่าการเปลี่ยนผ่านต่างๆเรียบร้อยจริงๆก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนี่แหละฮะนี่คือโรดแมพที่ครม.ส่งไป
อืม อืม ค่ะ
คงอำนาจหัวหน้าคณะคสช.ไว้
อืม
นะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนผ่านอีกครั้งหนึ่งแต่มันไม่รู้ว่าไอ้ตอนเนี้ย
ค่ะ
มันยาวนานเท่าไหร่
อืม
แล้วใครจะเป็นคนตัดสินว่า ถึงเวลาที่จะเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสากลเต็มรูปแบบ
และที่คงอำนาจนี้คงอำนาจไว้ในระดับไหน อันนี้ก็ยังไม่ชัดเลย
ตรงนี้ให้กรรมการรัฐธรรมนูญไปออกแบบ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะต้องทำนะฮะนี่คือข้อเสนอจากครม.ที่มาเขาอาจจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้หรืออาจจะทำปรับแก้อะไรยังไงให้สอดคล้องกับที่ครม.เสนอมาก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับหัวหน้าคณะคสช.นายกรัฐมนตรี พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันยืนยันว่าโรดแมปทุกอย่างยังเหมือนเดิมส่วนที่ไปสหรัฐแล้วมีคนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสหรัฐจะต้องกดดันมาแน่ว่าเมื่อไหร่จะเลือกตั้งอะไรยังไงพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ไว้ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ท่านนายกคะการเดินทางไปต่างประเทศครั้งนี้โดยเฉพาะที่ได้พบกับโอบามาเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาสนใจสถานการณ์หรือเหตุการณ์ในบ้านเมืองเราอย่างที่เป็นข่าวทางโซเชียลไหมคะ
ข่าวอะไรล่ะเขาว่าไงเขียนกันว่าไงล่ะ
ที่เหมือนกับว่าพยายามกดดันบ้านเมืองประเทศไทยอะไรตรงนี้
encourage เหรอ No ใครเขากดดัน
มันเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ใครกดดัน
หมายถึงต่างประเทศนะคะ
เขากดดันผมหรือเปล่า
เนี่ยหนูถามว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าในเมื่อท่านนาย
คุณอยากให้กดดันใช่ไหมเล่า
หมายถึงท่านนายกเนี่ยได้ไปสัมผัสกับตัวเองแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ไม่งั้นผมไม่กล้ากลับมาหรอก แล้วไม่กล้าไปด้วย คนเขามีมารยาทเพียงพออันที่หนึ่งอันที่สองเขาก็เห็น อาเซียนเป็นภูมิภาคที่สำคัญในโลกใบนี้ เราเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน เพราะฉะนั้นเขาแยกแยะกันออกอะนะ หลายเรื่องมีความก้าวหน้าตามลำดับทุกเรื่องไปไม่ว่าจะเรื่องประเด็นความมั่นคง ในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าลงทุนผมเห็นเขาคุยดีทั้งนั้น ประธานาธิบดีโอบามาเขาก็ให้กำลังใจในการที่เราจะทราบว่าเราจะเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยก็ขอให้ มีความสำเร็จเขาไม่ได้มากดดันต้องทำเร็วๆเดี๋ยวนี้จะถูกลงโทษไม่มี มีแต่คนไทยเนี่ยพยายามให้เป็นอย่างนั้นอยู่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ ทำไม เราจะต้องการไปรูปประเทศเราก็เคารพในกติกาสากล การเป็นประชาธิปไตยเราก็มีขั้นตอนของเราแล้วทำไมต้องกดดันกันเองหรือไง ผมไม่เห็นเขารังเกียจงออะไรผมนี่เขาก็ อาจจะต้องเสียใจหน่อยเพราะบางคนเขาบอกว่าคงไม่ได้จับมือเขาก็จับผมแน่นดี มารยาทเขามีมารยาทเข้าใจป่ะ แล้วก็
พลเอกประยุทธ์ท่านก็หมายถึงก่อนไปเนี่ยมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะไปถึงบารักโอบามาเขาจะจับมือด้วยเหรอเพราะว่าประเทศไม่เป็นประชาธิปไตยท่านบอกก็เนี่ยก็ภาพกันจับกันแน่นดี
ค่ะ ก็จับแน่นดี เขามีมารยาท
ฮะ ครับ
ค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะท่านนายก
<laughs>
One News ตรงไปตรงมา